เดี๋ยวก็ดูล้มโคม คราวนี้ล้มโคมแน่
ล้ม
เอาใหม่เอาใหม่ลูกเอาใหม่
เออเอาใหม่เอาใหม่เอาค่อยๆเออเออนะ
โอ้ตอกด้วย
โอ้โห โอ้โห ได้จากไอ้อาร์มนะมั้งเนี่ย มันคงดูไอ้อาร์มเล่นเรื่อยๆนะ เออ
เอ๊ะ เจียบ
เออเออเออ
เอ๊ะ
เออน่ะ อืม อืม
โอ้โหเยี่ยมเลย โอ้โห
มาเลย
เก่งปะ พอแล้วนะเดี๋ยวล้มอายเขา